นะโมตัสสะพคะวะโตะรรหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธ,ธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตะรรหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตะรรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัสานุสระเณนาปิอันตลิเขปิปานิโนปติฐะมัธมิคัจฉันติภูมิยังวิยะสัพพทา สัพพปัททวาชาลมหายัขโจราธิสัมภวาคณะนาณาจามุตตานังปริตันตมพนามเหยัสานุสระเนนาปิอันตลิเขปิปานิโนปฏิทฐมทิคัดฉันติภูมิยังวิยะสัพพธาสัพพปัททวาชาลมหายัขโจราธิสัมภวาคณะนาณาจามุตตานังปริตันตมพนามเห ยัสานุสระเนนาปิอันตลิกเขปีปานิโนปฏิทหมธิคัิฉันติภูมิยังวิยะสัพพทาสัพภูปัทถวาชาลัมหายักขจราทิสัมภวาคณะนาณจามุตตานังปริตันตาพนามะเหยัสานุสระเนนาปิอันตลิกเขปีปานิโนปฏิมทมธิคัจฉันติภูมิยังวิยะสัพพทา สัพพูปัทวาชาลมหายัขโจราทิสัมภวาคณะนาณจามุตตานังปริตันตมพนามะเหยัสานุสระเนนาปิอันตลิเขปีปานิโนปฏิทฐะมทิคัจันติภูมียังวิยะสัพพธาสัพพูปัทวาชาลมหายัขโจราทิสัมภวาคณะนานัจามุตตานังปริตันตมพนามะเห ยัสสานุสระเนนาปิอันตลิเขปีปานิโนปฏิทถมัธิคัจฉันติภูมิยังวิยะสัพพธาสัพภูปัทวาชาลัมหายักขจราทิสัมภวาคณะนาณจมุตตานังปริตันตมพนามเหยัสสานุสระเนนาปิอันตลิเขปีปานิโนปฏิทถิมัธัคติภูมิยังวิยะสัพพธา สัพพูปัททวาชาลมหายัขโจราธิสัมภวาคณะนาณัจามุตตานังปริตันตมพนามเหยัสานุสระเนนาปิอันตลิเขปีปานิโนปฏิทหมธิคัจฉันติภูมิยังวิยะสัพพธาสัพพูปัททวาชาลมหายัขโจราธิสัมภวาคณะนาณาจามุตตานังปริตันตมพนามเห